ถ้าว่าคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าต้องการอยากเปลี่ยนงาน แล้วก็มีการวางแผนว่าอยากจะทำงานด้านธนาคารนะคะ หรือว่าน้องๆที่เพิ่งจบมาใหม่ แล้วก็วางแผนว่าอยากจะทำงานด้านการเงินกับการธนาคารนะคะ ลองมาฟังคลิปนี้ดูนะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยพี่แอนนี่จะมาบอกว่าในการที่เราเป็นพนักงานธนาคารเนี่ยในวันวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างค่ะ ซึ่งในคลิปที่แล้วนะพี่แอนนี่ก็บอกนะคะว่าเราจะต้องมีทักษะแล้วก็บอกถึงความรู้องค์รวมนะคะ ว่าเราจะต้องมีความรู้ความสามารถในการทำงานด้านการเงินการธนาคารเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่ในคลิปนี้ค่ะพี่แอนนี่ก็จะมาเน้นย้ำนะคะว่าถ้าหากว่าเราเป็นพนักงานธนาคารในหนึ่งวันเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังข้อมูลดีๆนะคะพี่แอนนี่ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด follow page ให้พี่แอนนี่ด้วยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือการทำธุรกรรมต่างๆของธนาคารค่ะ อย่างเช่น การทำเรื่องเปิดปิดบัญชีนะคะ หรือว่าในการฝากการถอนการโอนหรือว่าการจ่ายค่ะ แล้วก็อย่างที่สองเลยนะคะ ก็คือในการให้บริการด้านการทำบัตรเครดิต หรือว่าบัตรเดบิตนะคะ รวมไปถึงการขอสินเชื่อบริการการขอสินเชื่อต่างๆ แล้วก็การจำหน่ายพันธบัตรรัฐบาลค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของการจัดทำธุรกรรมทางการเงินแบบประจำวันของแต่ละสาขาค่ะ แล้วก็รวมไปถึงการดูแลลูกค้านะคะ พร้อมติดตามบัญชีหนี้สินของลูกค้าด้วยค่ะ และก็ที่สำคัญเลยนะคะ เราจะต้องสามารถให้คำแนะนำหรือว่าคำปรึกษากับลูกค้าได้นะคะ แบบครบวงจรเลยค่ะ เกี่ยวกับด้านการเงินค่ะ และถ้าหากว่าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้ว คุณรู้สึกว่าอยากจะรีบไปสมัครงานสายงานด้านนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นสายงานที่เราเนี่ยอยากจะทำมากๆจริงๆ แต่ว่ายังไม่มี resume สักฉบับเพื่อที่จะนำไปสมัครงานเลย ทักแชทมาหาพี่แอนนี่ได้เลยค่ะ เพราะว่าพี่แอนนี่มีทีมที่จะทำให้ resume ของคุณดูโดดเด่นได้ค่ะ